ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เขื่อนหนองหวายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เขื่อนหนองหวายนี่ต่อจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำลงมาเขื่อนหนองหวายนะคะ น้ำขึ้นหลายแล้วนะ ป๊าดน้ำท่วมแถวนี้หมดแล้ว ปาดโธ่คุณพ่อมกาบ่ได้มาโดนคักแล้วนะคะพี่น้องคะ เขาเจ้ากำลังนั่งกินข้าว เช้าหาปลาแล้วก็มานั่งกินข้าวแล้วเนาะ นี่น้ำหลายอ่ะ ท่วมหมดแล้วทางใต้ก็ได้ อ๋ออยากไปสัมผัสใกล้ๆ ว่าหั้นเดะเพิ่นหาปลาอยู่เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งใกล้ๆนะคะ เพิ่นกำลังหาปลา ทางลงก็ทุลักทุเลจักหน่อยเนาะเบิ่งแหน่ เออ ทางข้ามเด้อนี่ ข้ามเด้อนี่ ห้ามหัวสักเด้อ หัวสักบ่ได้เด้อนี่อึ๊บ โอ๊ย รองเท้าก็บ่เป็นใจ ชึบชึบหมานบ่จ้าหมานบ่ <laughs> หาไปนี่หาปลาไป โอ้ เพิ่นกำลังสิลากมา นี่น้ำขึ้นหลายอ่ะ ท่วมหม้อง ซุ่มกินข้าวหมดแล้ว พ่อใหญ่น่ะกำลังลาก เราสิได้บ่ป๊าดมาแดดคักแดดแน่แท้ หาลุ้นช่วยกัน กำลังดึงมา ได้ละ เราก็ต้องดึงไหลๆไปเนาะ โอ้ยมีตัวหนึ่งน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ นั่นตีน้องแดง ได้อยู่ตัวหนึ่งได้อยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ ตัวหนึ่ง เหลืออะไร ย่านวิน ก็จะเป็นสะพานนะนะ สอบถามเพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ แต่พ่อใหญ่นี่เลา ได้ตัวหนึ่งอยู่นั่น